สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม เค หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า County ball Europe กันอีกครั้งนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมหายไปสักพักเหมือนกับว่าสเปนจะมีกองทัพที่แข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะ แล้วทางฝั่งอื่นก็ยังสงบ แต่อังกฤษก็ยังเจอกับศัตรูรอบด้านอยู่ดีครับ ซึ่งใครเป็นอังกฤษผมก็ไม่รู้เราเหมือนกันครับตอนนี้ ดูก่อนสิอังกฤษ British อยู่ไหน Great British น่ะ นี่ Great Britain แต่เขาคิดผิดที่ไปประกาศสงครามกับเดนมาร์กนี่สินะ นี่ไงแผ่นดินอังกฤษยังอยู่นะ ซึ่งของเดนมาร์กจะสีออกอ่ะเขียวๆใช่เดนมาร์กสีเขียวนี่นะ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมกลัวสเปนบุกมาตีเมือง เซวิล ดังนั้นเราควรจะวางทหารกันเมืองเซวิลไว้ก่อน เอาจากอิตาลีนี่แหละเขาแข็งแกร่ง โอเคครับ end turn เลยยูวูฮู เนเธอร์แลนด์ตีอัมสเตอร์ดัมคืน โอเคครับ เราหาได้กลัวกองทัพ ฝรั่งเศสอันยิ่งใหญ่ของเราหาได้กลัวกองทัพ อุ๊ยอีโอชัยชนะของฉันแล้วฝรั่งเศส ยอมแพ้ซะดีๆ ใครจะไปยอมแพ้นายเล่าเนเธอร์แลนด์เออเสริมให้รถถังนะ ดูฉันละกันนะ ฉันจะจิ้มแกทหารดาบ เอื้อ โอ้ทหารดาบฉันยังไม่ได้สู้เลยนะ ฉันจะยอมนายแล้วอู้เอ้ย เจอรถถัง นี่เจอฉันไปหน่อยนายได้รู้เลยว่าฉันเป็นยังไงเนเธอร์แลนด์ เราเคยเป็นเพื่อนกันแต่ตอนนี้ไม่เอื้อ นายดูฉันละกัน ดูฉันไว้ ฉันจะจัดการอะไรเอ้าเจ็บนะเจ็บนะ ฉันไม่ยอมนะเอ้าอ่ะ อู้ชนะแล้วเหรอ ง่ายจัง โอเคครับ ถือว่าก้าวแรกเรามาด้วยดี แต่อัพสถานะก่อน พลังป้องกัน พลังชีวิต เหมือนกับว่าตอนนี้เราเป็นประเทศที่แข็งแกร่งมากๆ จนไม่มีใครสู้เราได้แล้ว เรากำลังจะกลายเป็นจีนฝั่งทางยุโรปแล้ว เพราะว่าจีนในยุคนี้ เขาก็อาจจะอ่อนแอนิดหนึ่งช่วงปีพันเก้าร้อยแล้วนะ แล้วเพราะราชวงศ์ชิงในช่วงนั้นก็อ่อนแอ ระดับหนึ่งเลยครับ แต่ตอนนี้เราคือฝรั่งเศสเรายิ่งใหญ่ เออแต่แป๊บนะ ผมขอซื้อทหารดาบที่เมืองมาแซเพิ่มดีกว่า มาเลยกองทัพเมืองมาแซทั้งหลาย ผมจะตีเอาอาณาเขตของสเปนเพื่อสร้างด่านหน้า ซึ่งผมจะตีเมืองตรงท่าเรือตรงนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะตีเนี่ย ต่อไปที่เมืองเบิร์น ผมอยากไปที่เบิร์น เพราะผม อ่าผมจะเล่นมินิเกมแล้วกัน เพราะว่าผมเสียพลังชีวิตไปนิดหนึ่งงับอร่อยครับอร่อย กินผลไม้เยอะๆอย่าไม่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 ควรทำนะ เราอย่าเอาระเบิดไปให้เขากินเดี๋ยวเขาบึ้ม ฝรั่งเศสเราก็ต้องเริ่มใหม่นะใช่ใช่ใช่เราต้องเริ่มใหม่แน่นอนอะ ผมว่านะ อ่าผมนายจะว่าอะไรเหรอผมว่า เอามานาไว้ดีกว่าไหมดูสิมีแค่สามร้อยแปดสิบแปดหยด ก็ถูกของนายนะเย้หวัดดีเพื่อน อย่างน้อยรอบนี้ก็มีเพื่อนเราหมดเลยนะขวาขวาขวา ขวา ซ้ายขวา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 ซ้ายโอเคครับได้แล้วทุกอย่างเต็มพร้อมสู้อีกครั้งแต่เงินเหลือน้อยเหลือเกิน เงินเราน้อยมากเลยนะ ผมคิดว่าการเป็นพันธมิตรกับวูดเทมเบิร์กนี่ก็ดีนะ ดูสิครับ บรัสเซลของเบลเยียมมีวูดเทมเบิร์ก กับ ฝรั่งเศสคอยคุ้มกันไว้ แต่นี่สิเมืองฟรัน แฟรงก์ฟูร์ตแฟรงก์ฟูร์ตเหรอ ใช่เมืองแฟรงก์ฟูร์ตของวูดเทมเบิร์กอันนี้น่าจะของวูดเทมเบิร์กนะ มานิช ไม่ใช่เมืองมูนิชหรือมานิชนี่แหละเป็นของบาวาเรีย อ่าออสเตรียก็เสียอาณาเขตใช่ย่อยเลยนะอย่างน้อย อ่าผมส่งทหารไปกันเวียนนาก่อน โอ้ไม่ผมมีทหารน้อยไปแต่บูดาเปสต์นี่ก็ยังคงคุ้มกันได้อยู่นะ ช่างมันเถอะครับผมยึดท่าเรือตรงนี้เลย อ่าใช่มันต้องใกล้กับที่ดินเรานี่นา ไปตีสเปนตรงนี้ก็ได้เชอ สามตัวใช่ไหม อ่าเออผมว่าผมไหวนะ อุ้ยดูสิพวกเราฝรั่งเศสมาเยือนเราถึงที่เลย <laughs> เราควรจะจัดการยังไงดี ก็ต้องเอาชนะมาสิ ผมว่าเราก็ต้องเอาชนะมาสิหัวหน้า ฉันเห็นด้วยนะ ผมพร้อม พวกเราพร้อมใช่ไหมชาวฝรั่งเศส ลุยรถถังมันพูดไม่ได้อะหัวหน้า ช่างมันเถอะนะโจมตีเลย ฉันเออฉันขอเอา ลากก่อยเจ้าดาบ อืออือ นัดเดียวตายฉะนั้นหรือฉันไม่ยอมหรอกเปิดความเร็วคูณสองไปเลยแล้วกันนี่ปังอ้าวเจ็บนะ อีเนี่ยออกไปซะมันถึกมากอะหัวหน้าจะรถถังบ้า ทำไมหัวหน้าไม่ตีฝรั่งเศสตัวใหญ่เล่าล่าก่อนสเปนว้า แพ้แล้วตอนนี้ก็เอ้ยอ้าวเจ็บนะเจอกำปั้นฉันไปหน่อยเอ้ยแกตบนะแกไม่ได้ต่อย เจอพลังของฉันเออ และแล้วผมก็ปราบสเปนไปแล้วส่วนหนึ่งอ่าโอเคผมได้ดินแดนจดกับ โมร็อกโกเรียบร้อยแล้ว อาณาเขตของผมได้จดกับโมร็อกโกแต่ผมต้องตีเอาฝั่งนี้ซะก่อน คือรอบนี้เป้าหมายของผมก็ยังไม่แน่ชัด แต่ก็พยายามจะพิชิตสเปนให้ได้ตามที่ตั้งไว้ละกันนะ ฉันขอสร้างรั้วให้นาย อู้ ได้ผมจะสู้มัน เฮ้ย อย่านะ แบบนี้มันไม่ไหวนะ ฉันขี้เกียจรอแล้วกันนี่แหละ ปรับคูณสอง อู้ เร็วดีแต่ฉันไม่ตายหรอก ตายซะจนทหารดาบ ยอมแล้วจ้า หน่อยเนี่ย นี่แหละ โอเคครับ ถือว่าเป็นผลสำเร็จแต่เงินที่เราได้มามันนิดเดียวเองนะ ช่างมันละกัน ไปซื้อทหารกลับบ้านจากเมืองตูลูสก็ได้ ใช่ทราเวนที่ไหนเล่า นี่สิ ผมได้ทหารกำปั้นมาแล้ว ซึ่งเขาอาจจะเรียนมวยไทยมาก็ได้รอบนี้ ส่งไปประจำการที่เวียนนาก็ได้นะ แต่ผมไม่ทำละกัน อ่ะ turn เต็มครับ ดังนั้นก็ end turn ก่อนครับ end turn ก่อน ฟิว ใครมาตีเราสเปน เนเธอร์แลนด์กับอังกฤษกลายเป็นพันธมิตร เนเธอร์แลนด์ตีอัมสเตอร์ดัมอีกแล้ว เนเธอร์แลนด์หยุดได้ไหมฮะ อือกองทัพรอบนี้ฉันฉันคิดผิดแล้วที่มาตีพวกนาย ฉันขอถอยได้ไหม นายมาตีเราทำไม แต่ฉันก็จะสู้ตาย ฉันขอสู้ตาย นี่พวกนายจะมาตีเราทำไมเหรอ เราก็ยังอยู่อย่างเป็นสุขเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะ ฉันขออัมสเตอร์ดัมคืนได้ไหม ไม่ ถ้าเราให้นายก็ไม่หยุดนะสิเนเธอร์แลนด์ ย่อปรับพอเลยคูณสองอ้าว ดูนะ ปิ้ว อุ้ย ปืนของผมยัง damage ไม่แรง อุ้ย เจ็บนะสิบ แต่ฉัน อุ้ย เออทำไมต้องเหลือแค่นี้ เออเรียบร้อยครับ เนเธอร์แลนด์โดนส่งกลับบ้านอีกแล้ว โอเค เราป้องกันอาณาเขตนี้ผมส่งทหารไปที่เวียนนาเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ต้องมีทหารคุ้มกันหลายๆเมือง สเปนยังไม่เหิมเกริมนะ งั้นผมก็จะบุกตีอีก ฮู้ สวัสดี ฝรั่งเศส ชัยชนะของฉันมาถึงแล้ว ซะเมื่อไหร่เราสเปนนายได้รู้แน่ว่า พวกเราน่ากลัวแค่ไหน ลาก่อนจะรถถัง อู้มันทนกว่าที่ฉันคิดอีก อ้ว ไม่เอา อู้รถถังโง่ แกมันโง่ ดักดานซะจริงๆ ฉันไม่รอแล้ว ฉันตีแกก่อน อ้ว แล้วแกก็ต้องไปด้วยสิสเปน อืม ผมได้แล้วอาณาเขตสเปนผมต้องตีอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดที่นะครับ ใช่ แต่ว่าผมเจ็บหนัก ผมควรซื้อทหารจากปารีสมา ไม่ ผมควรไปช่วยวูดเทมเบิร์กกันก่อนนะ โอ้ สวัสดีฝรั่งเศส ขอบคุณที่มาช่วย แต่ดูสิเนเธอร์แลนด์มันเหิมเกริมขนาดไหน ฉันว่าไม่ต้องใช้พลังอะไรก็เราก็ชนะมันได้นะวูดเทม ใช่เอ้ย ทำไมต้องเป็นฉันที่โดนลุมตลอดอ้ว โอเคครับ ชนะมาได้แล้ว เออผมไปซื้อทหารที่เมืองปารีสมาเลยแล้วกัน ถ้าซื้อจากโรมมันแพงมากเลยนะ คือมันราคาแพงแต่มันก็โหดด้วยเช่นกันครับโอเคได้มาแล้วทหารปืนสุดโหดของผม ทึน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 พร้อมสู้ครับ อ่าผมอัพพลังป้องกันไม่ได้อะก็ได้แค่อัพพลังโจมตีไปละกันถึงจะเสียดายนิดนึงนะครับ โอเค ไปที่เมืองตูลูสก่อน เข้าที่พักผ่อนก่อนครับเออผมขอเอามานาหน่อย นี่สวัสดีศัตรูฉันยังมีอยู่หุ่นเชิดฉันก็คือออสเตรียและพันธมิตรฉันคือโปรตุเกส บนขวาซ้ายซ้ายซ้าย บนขวาซ้ายซ้ายซ้ายโอเคครับได้แล้วไปไปสู้เร็ววิ่รีบออกจากร้านค้ากัน ตามจริงร้านค้าเนี่ยมันก็มีอยู่ที่หนึ่งนะครับซึ่งมันก็อยู่ที่เมืองปารีสนะมันขายพลังให้เราแต่ end turn ก่อนครับอ่ะ กองทัพสเปนมันเยอะจัง เนี่ยแย่แล้วสเปนตีเมืองเซเวลของเราแล้ว <laughs> อุ้ยโอ้ยหรอทำไมต้องเป็นแบบนี้เราฉันอุตส่าห์ลอบโจมตีแกมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิสเปน นายเห็นหรือเปล่าว่าเรามีทหารเยอะ เห็นฉันขอยอมได้ไหม แต่ฉันไม่ยอมดีกว่าฉันขอสู้ว้าไม่เอาสิปรับความเร็วคูณสี่แบบนี้ มันตายไวมากครับมันไวมากๆเลย ไปตีเลยละกันผมจะเอาตีอาณาเขตใหญ่ๆตรงนี้เอาเดี๋ยวดูก่อนสิโปรตุเกสเป็นพันธมิตรเราใช่ไหม อ่าใช่ครับผมเป็นพันธมิตรกับโปรตุเกสแต่สเปนคือศัตรูของผม ตีตรงนี้ละกันมีทหารอยู่ ฮึ ฉันมีค้อนสายฟ้านายไม่ต้องกลัว แล้วเราจะไหวได้ยังไงล่ะ ลองนึกดูสิมันสภาพมันแกดูสิ มันอาจจะยากกว่าที่เราคิดก็ได้ขอบคุณครับหัวหน้าผมเปิดแล้วนะดาบจ้วงย่อชิงอู้ หยอเนาะ ว้าเจ็บเนาะฉันน่ะเหรอหัวหน้าใหญ่ลาก่อยโอ้ยไม่ตายอู้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ปิ้วปังอุ้ยแต่ก็เกือบตายนะถ้ามีรถถังอีกคันเราตายแน่ย่ออ้ว ผมขอนอนก่อนผมไม่ไหว นายทำร้ายทหารฉันเช่นนั้นหรือโอ้ทำไมนายไม่ไปตีเจ้านั่นเรา ไม่ขอโทษครับหัวหน้าแต่มันไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่ารถถังเก็บงานเหมือนเดิมแหละอู้ ยอมแล้วฉันแพ้อีกแล้ว อ่ะจะว่าไป อำนาจและกองทัพสเปนเนี่ยในตอนนี้คือเหมือนจะสู้ผมไม่ได้เลยนะ แต่เราก็อย่าได้ประมาทศัตรูครับ เพราะว่าสเปนนี้ถ้าเราแพ้มันเราก็จะเสียทหารไปทั้งหมดเลย โอ้ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ด้วยเนี่ยเยอะไปไหม ปิ้วรถถังยิงอ้อ ปิ้วอ้าว อย่าจิ้มฉันนะอ้อ แล้วลาก่อยสเปนเออ คอมโบเดียวตายรวด ถ้ามีห้าตัวนี่กันตายได้ดีเลยนะ เอิมผมกันเมืองไหนอีกดีนะ ซื้อทหารมาจากปารีสเหรอมิลานไม่น่ามีทหาร ใช่ครับมิลานมีแต่ร้านค้าไม่มีทหาร ส่วนโรมก็แพงไปหน่อยนะ ถ้าผมซื้อทหารจากเมืองมาแซผมจะได้เยอะอยู่นะ ผมจะได้ทั้งดาบ ดาบสองตัวเลยแต่ผมเอามาแค่ตัวเดียวพอ โอเคครับถือว่าได้นะ เอ่อ เสริมทัพเอาทหารดาบที่ซื้อมาใหม่อะมามากัน อ่าเรียบร้อยครับเราต้องการปิดล้อมทัพสเปนตรงนี้ มันจะเป็นจุดถ้าหากว่าเราตีตรงนี้ได้เราจะพิชิตสเปนได้ เอามาอีกคนครับทหารเนี่ย พร้อมรับใช้ครับหัวหน้าฟิวราคาสี่ร้อยห้าสิบ บาทถ้วนสี่ร้อยห้าสิบธนบัตร ผมเรียกบาทเลยเหรอเออมันไม่ใช่สกุลเงินไทยนะสกุลเงินไทยคือบาทใช่แต่นี่ไม่ใช่ไทยนี่ สเปนเอาคืนสองที่เนเธอร์แลนด์ตีอัมสเตอร์ดัมเออปล่อยเนเธอร์แลนด์ไปช่างมัน สักเมื่อไหร่ล่ะมันมีแค่กองทัพผมนี่ผมก็ต้องไปกันสิ เออกันเนเธอร์แลนด์ก่อนครับปรับความเร็วคูณสี่แล้วละกันขี้เกียจรออู้ทำไมต้องเป็นแบบนี้อีกเนี่ยย่อปิ้วอ่ะเอออย่านะเออ ปิ้วอ่ะโดนปืนยิงตาย ไม่เอาสิทำไมต้องเป็นฉันโอ้แกแพ้แน่แต่จะฉันจะชนะยังไงล่ะนี่มีเยอะขนาดนี้ ฉันจะตีหัวหน้าใหญ่เยอะชั่ว เจอพวกเราทหารประสานเออ ตบเออ เปียวเออ เออ โอเคครับ จบอย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าเราเน้นป้องกันดีกว่านะ เพราะถ้าเราไม่กันปุ๊บเราต้องปิดล้อมทัพมันให้ได้ไง ฮู้ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันมาตีก็เพื่อให้ชนะ เออทหารกำปั้นอยู่ไหนเหรอ อ๋อใช่ผมไม่ได้ซื้อมานี่นะลืมไปอื้อปิ้วอ้อ นี่แน่อ้าวฉันต่อยแล้วนะสิยั่วชั่ว ผมเอาชนะสเปนได้อีกครั้ง แต่เขาไม่ได้ยอมอะไรผมเลยนะ end turn ก่อนครับเนเธอร์แลนด์ตีอัมสเตอร์ดัม ใช่เขาไม่ยอมแพ้เอาสเปนตีแล้วอ่ะสเปนเริ่มอ่อนแรงลง ในขณะนี้ผมไปสู้กับเนเธอร์แลนด์แล้วกันอ่ะ โอ้โห นี่เองจะไม่จบไม่สิ้นเลยใช่ไหมเนเธอร์แลนด์ฮะฉันจะไปยอมได้ไงนี่มันเมืองหลวงฉันเลยนะ งั้นพวกเราร่วมพลังโจมตีด้วยความไวแสงเอื้อพิวอ้อ อือ เอื้อ เนเธอร์แลนด์แพ้อีกรอบแต่เขาก็ยังจะมา อ่ะผมเอาทหารระดับสูงจากเมืองโรมมาแทนทหารปืนเลยอ่ะ เอ่อค่ายกองทัพค่ายกองทัพอ่ะ นี่ทหารจากเมืองโรม ของอิตาลีมันโหดกว่าเราอีกนะ แต่ว่าเราไม่อาจจะแบบ damage เท่าอิตาลีมีแค่ตัว ที่เราเล่นเนี่ยมันทรงพลังสุด อัมสเตอร์ดัมมีทหารแค่นายเดียวใช่ไหม ใช่มันมีแค่คนเดียวนี่นะมันจะไปเอาอะไรสู้ล่ะทหารดาบ ทหารปืน เอ่อดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ทหารดาบทหารดาบอ่ะ เอาทหารปืนไปอีกอ่ะสาม นายอ่ะแล้วก็ได้เวลาตีตรงนี้ของสเปน ผมจะตีฝั่งทางใต้แล้วกัน โอเคครับ ต้องสู้แล้วอู้ ไม่ปล่อยฉันใช่ไหมฉันก็จะไม่ปล่อยนายเหมือนกันฝรั่งเศส ฉันขอโทษนะสเปนแต่ว่าทำไม ทำไมเราต้องสู้กันใช่ไหม ก็นายทำร้ายอิตาลีแต่อิตาลีมันมาทรยศฉันก่อนนี่ สรุปเอาง่ายๆนายก็ผิดนะอู้ยอมแล้ว สเปนก็ต้องยอมเราแหละครับเพราะว่าเขาสู้เราไม่ได้จริงๆนะถ้าเรื่องกองทัพเนี่ย ผมต้องเตรียมทหารไว้เยอะๆสู้สมรภูมิสุดท้ายคือมีทหารสิบห้าตัว เฮ้ยไม่ใช่สี่สิบห้าคนเพราะผมเรียกตัวไม่ได้ในเกมนี้ มันก็เรียกตัวได้แหละครับเพราะมันเป็นตัวลูกบอลเนาะ อู้อุ้ยเกือบตายเลือดเหลือแค่หลอดเดียวใช่ไหมเนี่ยฮะ เออไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะพิชิตสเปนมันยากกว่าที่ผมคิดอีก อ่า turn เต็มครับเออผมจะ skip เพื่อเอา พลังชีวิตกลับมานาแล้วกันนะดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ skip นะครับ skip end turn มาปุ๊บสเปนตีเลยอ้อสองครั้งสองทางด้วย ช่างมันผมตีดูหน่อยสิว่ากองกำลังมีทั้งหมดกี่ตัว ผมขอถอนทหารมาจากโรมแล้วกัน อ่ะเอามาด้วย เอาทหารจากเปลาโมมาเพราะไม่ใช่จุดสำคัญอะไรมากทหารจากเมืองตูนิสมาเพราะออตโตมันตีไม่ได้แล้วนะ ทหารเอ่มผมเอาทหารมาจากจุดไหนอีกนะ อ๋อทหารจากเมืองอัมสเตอร์ดัมเงี้ยแหละครับเอามาเอาทหารปืนมา โอเคครับกองทัพตอนนี้เราเรามีเท่าไหร่ เรามีเก้าตัวฝั่งเขามีสิบหกรถถังเรามีอยู่สองคัน เอารถเอาทหารมาเพิ่มอีกอ่ะเอาจากบาร์เซโลนามา มา เอาทหารจากมิลานมาอีกโอเคครับ ตอนนี้เรามีทหารเยอะแล้วผมตีเลยละกัน นี่จะเป็นสมรภูมิตัดสินแผ่นดินของเรา โอ้โหฝรั่งเศสพวกเรามีเยอะกว่าแกตายแน่ โอ้ไม่นะไม่นะเราจะตั้งรับยังไงไหวครับหัวหน้า สู้สุดกำลังอย่ายอมแพ้รถถังจัดการทีละตัวเลยพวกเรา เฮ้อ หัวหน้านี่เป็นการตัดสินที่พลาดฉันเสียทหารทั้งกองทัพไม่ได้ เออ นี่แหละพวกเราสู้เร็วเออเออ เออเออทหารเราย่อยยับครับหัวหน้าเออเออ เออรถถังแตกโอ้ไม่ <laughs> ผมตัดสินพลาดซะแล้วเออเออ พวกเราสู้ทีละตัวอย่ายอมแพ้ทุกคน อย่ายอมแพ้นะพวกนายคือความหวังเออ เออ เออ ไม่เออ ถอยทัพทุกคนถอยทัพเราแพ้เออถอยทัพ เออถอยทัพทุกคนเราถอยทัพตัวนี้เออมันถอยไม่ได้เดี๋ยวเราให้จบการต่อสู้นี้ก่อน <laughs> กองทัพสเปนสิบห้าตัวใครมันจะไปไหวล่ะครับ เออเนี่ย พระเจ้าอวยพรให้ฉันด้วย พวกเราเออ <coughs> รุมมันมันต้องตาย ฉันจะแพ้ไม่ได้ฉันแพ้แน่ๆเออ ถอนทุบเยอะ เออ เอียไม่ อ่ากองทัพฝรั่งเศสได้พ่ายแพ้พร้อมกับเสียเงิน ไม่กองทัพฝรั่งเศสแพ้สเปแพ้มหากองทัพสเปนทหารของเขาได้เสียมาตั้งหลายที่ทั้งจากเมืองตูนิส ไม่ <laughs> ไม่เป็นไร ความมู่วามการพ่ายแพ้ครั้งนี้ ถือเป็นบาดแผลที่น่าเจ็บใจยิ่งของกองทัพฝรั่งเศส <laughs> ผู้บัญชาการตัดสินใจผิด ไม่ น่าเจ็บใจยิ่งนัก ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกได้เหิมเกริมแน่สเปน เออแต่อย่างน้อยที่ที่ผมเอามามันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่ได้สำคัญมากอย่างเปอร์ลาโมนี่ไม่จำเป็นต้องมีทหารก็ได้นะ อ่าน่าเสียดายครับ ดูสิ ผมไม่มีกองทหารต้านอัมสเตอร์ดัมแล้วรถถังผมก็ตายหมดไม่เหลือสักคน <laughs> ฉันจะมาตีแกให้ชนะฝรั่งเศสเพราะฉันตัดสินใจพลาด ฉันทอยลูกเต๋าได้ทางที่ไม่ดีเออแกไปซะเถอะสเปน นี่จะเป็นความผิดพลาดของกองทัพฝรั่งเศส เมืองเซอร์วิลก็ยังคงต้องมีอยู่ต่อไป ผมจะวางจุดยุทธศาสตร์ใหม่เลยรอบถัดไปเนี่ยต้องตีใหม่ ฮึฉันจะได้รู้ซะบ้างสเปนฉันจะสู้อ้วอู้สุดท้ายมันก็ไม่สามารถตีเราได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมก็ได้ตัดสินใจพลาดไปหลายทางเลยซื้อทหารดาบจากเมืองมาแซมากัน ก่อนครับทหารดาบสามตัวก็อาจจะไหวนะเจอกับเนเธอร์แลนด์เนี่ย แย่จริงๆครับ เราเสียทหารเยอะ ก็มันก็ไม่แปลกหรอกครับ สิบหก ลูกบอล สิบหก ตัวปะทะลูกบอล สิบเอ็ด ตัว เรามีทั้งหมด สิบเอ็ด คนเองทหารของเรา อ่า ไป ถ้าเมื่อไหร่ล่ะผมต้องวางสิ เอาไปเสริมความป้องกัน เสริมการป้องกันความแข็งแกร่งของเมืองอัมสเตอร์ดัม โอเค จุดที่เหลือผมค่อยจัดการทีหลังนะครับ ตอนนี้เรา save ก่อนนะ นี่เป็นบทเรียนของผมแล้ว ครั้งต่อไปผมจะมากับกองทัพทหารที่ทรงพลังขึ้นแน่นอนครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม ครั้งต่อไปสเปนจะต้องถูกพิชิตแน่ๆ เย่